ลัคนาราศีมังกร ฟังให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ชี้ชะตา ใครอดทนมาเกินปี ใครแบกภาระหนักกว่าคนอื่น ดาวกำลังคืนพลังให้คุณแบบเงียบๆ แต่ถ้าใช้พลังผิด เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มาดูกันค่ะว่าดาวกำลังบอกอะไรคุณ ระหว่าง 12 ถึง 18 มกราคมนี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดาวใหญ่ยังคงกดดันลัคนามังกรอยู่ แต่ไม่ใช่การกดเพื่อทำร้าย เป็นการกดเพื่อคัดกรองว่า อะไรควรไปต่อ อะไรควรปล่อย และใครควรอยู่ในชีวิตคุณจริง ๆ ดาวเสาร์เจ้าเรือนลัคนายังให้บทเรียนเรื่องความรับผิดชอบ ความอดทน และวินัย ขณะที่ดาวพุธส่งผลกับเรื่องความคิด การสื่อสาร และเอกสาร นี่คือสัปดาห์ที่มังกรต้องใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์ การงานของลัคนาราศีมังกรสัปดาห์นี้ เด่นเรื่องงานที่ต้องแก้ งานที่คนอื่นทำพลาดแล้วคุณต้องรับผิดชอบแทน ใครเป็นหัวหน้า ฟรีแลนซ์ทำงานอิสระ หรือแบกรับงานหลายหน้าที่ จะรู้สึกว่าเหนื่อยแต่เลี่ยงไม่ได้ ระวังคำพูด การตอบแชท การส่งอีเมล พูดผิดนิดเดียวอาจถูกตีความผิดทันที แต่ถ้าคุณนิ่ง สุขุม ไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ ผู้ใหญ่จะเห็นความเป็นมืออาชีพของคุณชัดมาก ปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ได้คำชม หรือได้ความไว้วางใจเพิ่ม การเงินยังไม่ถึงขั้นลื่น แต่เริ่มมีช่องทางหายใจ มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเก่า งานค้าง หรือเงินที่รอมานาน แต่ยังไม่ควรใช้แบบประมาท ระวังรายจ่ายฉุกเฉินเล็กๆ ที่มองข้าม เงินก้อนนี้คือเงินประคอง ไม่ใช่เงินฟุ่มเฟือย ความรักของลัคนาราศีมังกร เป็นสัปดาห์ของการชั่งใจ คนมีคู่ระวังอารมณ์เงียบ พูดน้อยแต่คิดมาก ถ้าไม่สื่อสารจะกลายเป็นความอึดอัดสะสม คนโสด มีคนเข้ามาแบบเงียบๆ อาจมาจากงาน จากคนรู้จัก หรือคนที่เคยรู้สึกดีต่อกันมาก่อน แต่คุณยังไม่พร้อมเปิดใจเต็มที่ สัปดาห์นี้อย่าฝืนหัวใจตัวเอง ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเร็วแล้วพัง ระวังปวดหลัง ปวดไหล่ นอนไม่ลึก และความเครียดสะสม มังกรเป็นราศีที่เก่งอด แต่ดวงเตือนว่า ร่างกายไม่ควรถูกบังคับตลอดเวลา ถ้าได้พักจะฟื้นเร็วมาก ถ้าไม่พักจะล้าลึกแบบไม่รู้ตัว อย่าเร่ง อย่าฝืน และอย่าพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เห็นค่า ใช้ดาวให้เป็นพลัง ไม่ใช่เอาดาวมาเป็นภาระ วางแผนชีวิต คิดก่อนพูด ช้าก่อนตัดสินใจ และเชื่อในเส้นทางของตัวเอง เพื่ออัปเดตดวงก่อนใคร และใช้ดาวให้เป็นพลัง และวางแผนการใช้ชีวิตให้คุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและฟังคลิปเต็ม ดูดวงรายสัปดาห์ที่ช่อง YouTube @ลัคนาสายแข็ง ขอบคุณค่ะ